สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เรามาเปิดแผนที่สมบัติใต้แผ่นดินไทยกันต่อนะคะ ตอนที่ผ่านมาเราได้มาถึงแม่น้ำยม ของจังหวัดพะเยาที่เชื่อมต่อกับจังหวัดแพร่ และเราก็ตกลงกันว่าเราจะล่องตามแม่น้ำยมขึ้นไปค่ะ เนื่องจากว่าแม่น้ำยมเป็นสายน้ำสำคัญมากสำหรับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางที่คนกรุงเทพ หรือเป็นพี่น้องภาคเหนือที่อยู่สองฝั่งลำน้ำยม แล้วก็ลำน้ำสาขา ของแม่น้ำยมก็อยู่ในท่อประปาของคนกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ เราจึงให้ความสำคัญ แม้ว่าลำน้ำยมจะไม่ใช่ทรัพยากรใต้ดิน แต่เป็นทรัพยากรผิวดินที่ การทำงานของทรัพยากรใต้ดินอาจจะส่งผลกระทบได้ เรามา เดินทางไปกับสายน้ำบนแผนที่กันนะคะ เรายังอยู่บนแผนที่ของกรมทรัพยากรธรณีชุดนี้นะคะ ซึ่งได้ซ้อนแผนที่แร่ไว้บนแผนที่ Google ท่านผู้ชมคะดูสายน้ำยมนะคะ อยู่ระหว่างป่า สองฝั่ง แล้วก็มีศาลเจ้าแม่นางแก้วกับ วนอุทยานไดโนเสาร์ แก่งหลวงอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรม ตรงนี้อยู่แถวแถวเมืองเชียงม่วนของจังหวัดพะเยานะคะ ผ่านพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็ชุมชน นะคะ คดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงหนองน้ำลัดตรงนี้นะคะ โอ้น่ารักมากเลยนะคะ มีหนองน้ำลัดอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะคะ แต่แม่น้ำยมนี่อยู่ข้างๆนะคะ มาถึง ชุมชนนะคะ แล้วก็เกษตรกรรมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข 1091 ค่ะ แล้วก็เลาะไปตามลำน้ำนะคะ คดเคี้ยว ไปตามพื้นที่เกษตรกรรมของพี่น้องภาคเหนือ ในจังหวัดพะเยาอยู่ค่ะเนี่ย นะคะ จะเห็นว่ามีแม่น้ำย่อยนะคะ ชื่อว่าสาแยกสาขาเชื่อมกันนะคะ ตรงนี้ก็มีแม่น้ำย่อยแยกสาขาไปอีก ขึ้นมาก็จะมีชุมชนอีกแห่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งหนองนะคะ วัดทุ่งหนอง นะคะ ตรงนี้ นะคะ หมวดการทางเชียงม่วนค่ะ แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำยมอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทางหลวงหมายเลข 1091 ค่ะ แล้วก็มีทางหลวงหมายเลข 1251 เนี่ยแยกไปทางซ้ายอีก ลำน้ำยมก็จะ คดนะคะ ตรงนี้ก็คดเลี้ยวมาด้านนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีพื้นที่เกษตรกรรมที่ได้รับประโยชน์จากลำน้ำยมเนี่ยยาวไกลมากเลยนะคะ ตรงนี้ยังมีลำน้ำน่ารักนะคะ อยู่ตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็มีแหล่งเกษตรกรรมอยู่ด้วย เลี้ยวไปค่ะ เงาตรงนี้คือเงาของดาวเทียมนะคะ ที่แต่ละช่วงเขาจะมีดาวเทียมที่จับภาพ ไม่เท่ากันนะคะ ก็เป็นตารางสี่เหลี่ยม นะคะ ตรงนี้เป็นเวิ้งน้ำเลยนะคะ โค้งไปมีเกาะกลางน้ำอยู่ด้วย นะคะ ถ้าเราได้ท่องเที่ยวจริงๆในลำน้ำยมคงมีความสุขนะคะ ตรงนี้เป็นข้อพับเลยนะคะ ไหลไป นะคะ อันนี้สวนส้มสร้อยทองนะคะ วัดพระธาตุโป่งเกลือนะคะ อยู่ใกล้ๆกับทางหลวงหมายเลข 1091 นะคะ เรากำลังล่องแม่น้ำยมกันบนแผนที่ Google ที่ซ้อนอยู่บนภาพ แผนที่แรกของกรมทรัพยากรธรณีนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ได้รับประโยชน์จากลำน้ำยมนะคะ จนกระทั่งถึงโบราณสถาน วัด ท่าฟ้าใต้นะคะ ตรงนี้ ดูนะคะ นี่ค่ะ มีศูนย์โอท็อปอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็ยังเป็นถนน 1091 อยู่นะคะ ก็โค้งกลับเลยนะคะ ตอนนี้จะมีลำน้ำยมตัดกันเป็น2ช่วงนะคะ คือช่วงที่โค้งไปกับช่วงที่ลัดตรง ไม่แน่ใจว่าเป็นการขุดหรือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่มีข้อมูลก็บอกกล่าวแบ่งปันความรู้กันนะคะ ตรงนี้น่าจะสวยนะคะ เนี่ยเป็นโค้งน้ำแล้วมีเกาะกลาง นะคะ ก็โค้งไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ สีเขียวนะคะ มีการทำการเกษตร จริงๆแล้วถ้าเราทำกรีนเบลต์รอบสองฝั่งน้ำเนี่ยก็น่าจะดีนะคะ เราก็จะได้รักษาแม่น้ำยมกันไว้อย่างยั่งยืนทีเดียว อย่างที่ดิฉันทำในคลิปที่ผ่านมาหลายคลิป ที่เล่าถึงกรีนเบลต์ริมน้ำนะคะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนอีกแห่งหนึ่งนะคะ วัดท่าฟ้าเหนือ อ๋อ สักครู่เราเจอวัดท่าฟ้าใต้นะคะ ตอนนี้เป็นวัดท่าฟ้าเหนือก็เป็นชุมชนริมน้ำยมอีกแห่งหนึ่งนะคะ เราไปต่อกันค่ะ นะคะ ก็โค้งไปนี่นะคะ เข้าพื้นที่เกษตรกรรม นี่ก็เป็นลำน้ำยมที่ เริ่มเข้าไปสู่พื้นที่ป่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเข้าป่าละ นะคะ นี่ค่ะ แหล่งน้ำโอ้สวยทีเดียวนะคะเนี่ย อ๋อมีการถางป่าแล้วมั้งคะตรงนี้นะคะ สูญเสียพื้นที่ป่าไป นะคะ แล้วก็คดเคี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็มาเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เขียนว่าแม่ผงค่ะ นะคะ ก็เป็นชุมชนอีกแห่งหนึ่งนะคะ โรงเรียนบ้านห้วยสิงห์นะคะ วัดห้วยสิงห์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนใกล้ลำน้ำยมที่มีพื้นที่เกษตรกรรมเขียวชอุ่ม และฝั่งนี้ดูเหมือนจะเป็นภูเขานะคะ ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำ เราจะไล่ลำน้ำยมต่อกันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเราจะไปถึงสุดลำน้ำนี้จบคลิปได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่ยาวเกินไป นะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะประโยชน์ของสองฝั่งน้ำยมนะคะ ทางหลวงหมายเลข 1091 เนี่ยไปคู่ขนานกับลำน้ำยมนะคะ เนี่ยค่ะ ขดเคี้ยวออกมาทางนี้ เราตัดคลิปที่ตรงนี้ดีไหมคะเอาตรงบริเวณนี้นะคะเป็นวัดม่วง วัดค่าไพบูลย์นะคะ เป็นชุมชนใกล้ๆกับ ลำน้ำยมทั้งสองฝั่งนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่า ตรงนี้อยู่ตำบลอำเภออะไรนะคะ ที่นี้เขียนว่าชาปนสถานบ้านม่วงนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็คงยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะ เดี๋ยวเราจะ จากจุดนี้เราจะไปต่อในคลิปต่อไปนะคะเพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวพบกันค่ะ